สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับช่องเจริญสตินะครับ เป็นคลิปแรก อี พี แรกนะครับ ในแนวของการเล่าเรื่องนะครับ ก็ฝากกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนั้น ติชมรับชมรับฟังกันได้นะครับอ่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอ่าปรับปรุงในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้คลิปแรกนะเป็นเรื่องที่ผม อ่าชอบมากนะชอบอ่านนะชอบใคร่ครวญนะครับ แล้วก็มันทำให้เกิด ฮิริโอตปะนะครับ ความเกรงกลัวและอายต่อบาปมากเลยเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของเปรตวิสัยในพุทธพจน์หรือพุทธวจนะ นะครับ ซึ่งผมสืบค้นข้อมูลมาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกทุกฉบับเลยนะครับ ตั้งแต่บาลีสยามรัฐ บาลีสยามรัฐ ฉบับหลวงภาษาไทย มหามกุฏและก็มหาจุฬา ก็อธิบายไว้ตรงกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของเปรตเนี่ย เปรตวิสัยจะมีลักษณะเช่นไรนะครับ มีกี่ประเภทกี่ชนิดนะ และพระผู้มีพระภาคเราเนี่ยนะครับ ตรัสเอาไว้อย่างไรบ้างนะครับ ลองมารับชมรับฟังกันได้ครับ ไปกันครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ เหตุการณ์นี้เริ่มที่พระมหาโมคคัลลานะและท่านพระลักขณะนะครับ อ่าในรุ่งเช้าวันหนึ่งก็จะออกไปบิณฑบาตตามปกติเนี่ยนะครับ เดินลงจากภูเขาคิชกูฏเพื่อไปในเมืองราชคฤห์ ในขณะที่เดินลงจากภูเขาคิชกูฏเนี่ย ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้ไปเห็นครับ เห็นเหล่าเปรตวิสัยแบบ ชนิดต่างๆ แปลกประหลาดมากมายเลยนะครับอ่าลอยอยู่กลางอากาศนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลยแย้มก็คือยิ้มมุมปาก นะเมื่อเห็นแล้วก็เลยยิ้มมุมปากนิดหนึ่ง ในขณะยิ้มมุมปากเนี่ยท่านพระลักขณะที่เดินมาด้วยกันก็ได้สังเกตเห็นพอดี นะครับอ่าท่านพระลักขณะเนี่ย ด้วยความที่ว่าท่านมหาโมคคัลลานะเป็นระดับอรหันต์เนาะนะครับ ระดับพระอรหันต์เนี่ย ทรงยิ้มทรงแย้มเนี่ยนะยิ้มมุมปากมันต้องมีเหตุปัจจัยอะไรแน่ๆแหละ ก็เกิดทำความสงสัยให้ท่านพระลักขณะเป็นอย่างมากก็เลย ถามถามเลยนะครับอ่ะทรงแย้มทำไมยิ้มมุมปากมีเหตุปัจจัยใดหรือนะครับท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลย ตอบกลับไปว่า เวลานี้ไม่เหมาะ ยังไม่เล่าดีกว่า นะค่อยไปเล่าตอนที่บิณฑบาตเสร็จนะมาสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วก็ต่อหน้าภิกษุทั้งหลายก่อนค่อยเล่าทีเดียวเนาะอ่า ทั้งสองท่านก็เอาโอเคนะพระลักขณะก็ไม่เล้าหรือนะครับก็เดินไปบิณฑบาตจนเรียบร้อยทุกอย่างนะครับก็กลับมาสู่สำนักของพระผู้มีพระภาค แล้วก็ภิกษุสมณะทุกรูปก็พร้อมเพรียงกัน นะขณะนั้นเนี่ยพระลักขณะที่เก็บงำคำถามเอาไว้มันยังคาใจอยู่นะครับก็รีบถามเลยครับอ่ารีบถามพระมหาโมคคัลลานะเลย ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลยได้เล่าเรื่องนี้นะครับว่า ท่านนั้นเห็น เหล่าเปรตวิสัยเนี่ยลอยอยู่ตาม อากาศนี่เต็มไปหมดเลยนะครับมีลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวมีลักษณะที่แปลกประหลาดเหลือเกินนะครับซึ่งทำความอัศจรรย์ใจให้กับพระมหาโมคคัลลานะเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเหล่าสัตว์ในสังสารวัฏนี้นี่ความแปลกประหลาดความมหัศจรรย์อย่างนี้เนี่ยนะครับก็มีปรากฏอ่าในขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะอธิบายไปเนี่ยนะครับเหล่าภิกษุที่ได้ยินได้ฟังด้วยกันเนี่ย นะครับ ไม่เชื่อ จึงเกิดการกล่าวโจทย์นะครับ ว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะนั้นอวดอุตริมนุสธรรม นะไม่เป็นจริงก็กล่าวว่าไม่มีจริงก็กล่าวว่ามีนะครับอ่ามันไม่มีหรอกไม่มีเคยมีใครมีใครเห็นสักทีนะครับ อ่าภิกษุเหล่านั้นก็โอ้โหวุ่นวายกันใหญ่นะครับในขณะนั้นนี่พระผู้มีพระภาคก็นั่งฟังอยู่นี่แหละนะครับก็เลยได้ ตรัสตอบกับภิกษุเหล่านั้นว่า โมคคัลลานะนั้นกล่าวจริงพูดจริง นะและเรื่องนี้มีจริง พระองค์ยืนยันได้เพราะพระองค์ก็เห็นเหมือนกัน นะครับอ่าเพราะพระองค์ก็เห็นเหมือนกัน และพระองค์ก็ให้เหตุผลว่าที่พระองค์ไม่ตรัสสอนเรื่องเปรตเหล่านี้กับภิกษุทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่มีใครเห็นเหมือนพระองค์เลย เมื่อไม่มีใครเห็นเหมือนพระองค์การกล่าวสิ่งที่ เหนือจริงอัศจรรย์นะครับอ่าภพภูมิต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้อะไรครับคนที่ไม่เคยเห็นไม่เชื่อเนี่ย เกิดการดูถูกดูหมิ่นคำสอนของพระองค์ได้เกิดการถกเถียงเกิดการด่าทอเกิดการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามกันได้ พระองค์เลยไม่กล่าวเรื่องนี้ออกไป จนพระมหาโมคคัลลานะนี่มาเห็นเหมือนพระองค์ก็พระมหาโมคคัลลานะเราก็รู้เดือนดีนะครับว่า ท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากสามารถ ไปภพภูมิต่างๆเหมือนพระผู้มีพระภาคได้นะครับไปเมืองพรหมก็ได้ไปเทวดาไปนรกนะเห็นเปรตด้วยนะครับก็เป็นการรับรองนะครับคำของพระมหาโมคคัลลานะนะครับและพระองค์ยังทรงรับรองนะครับว่าเปรตที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะเห็นเนี่ยอ่ามีเหตุปัจจัยมีวิบากกรรมที่ไปทำกรรมอย่างใดมาด้วยอ่าพระองค์ก็จะได้ยืนยันนะครับอ่ายืนยันทุกชนิดเลยนะครับอ่ะ มาเจอชนิดแรกกันครับชนิดแรกนี้เรียกว่า อัตถิสังคริกเปรต นะ อัฐิสังคริกเปรตเนี่ยมีลักษณะอย่างไรครับ ที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะเห็นเนี่ยอ่ะตามคลิปเลยนะเห็นตามคลิปเลยก็คือเป็นร่างกระดูกครับ ลอยไปในเวหาลอยอยู่ตามอากาศนะครับ ฝูงแร้งเหยี่ยวนกตะกลุ่มนะ ต่างรุมจิกถึงนะซากกระดูกนั้น นะซากกระดูกนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนออกมาด้วยนะครับด้วยความทุกข์ทรมานในอัตภาพนั่นแหละ นะครับพระองค์ก็ได้ยืนยันสิ่งที่พระโมคคัลลานะเห็นอัฐิสังคริกเปรตว่าเปรตชนิดนี้นะครับเคยเป็นคนฆ่าโค อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองเห็นไหมครับชนิดแรกก็แปลกแล้วนะอ่าชนิดแรก ชนิดที่สองครับชนิดที่สองคืออะไรครับ ก็คือ มังสเปสิเปรต อ่าเปรตชนิดนี้นะครับมีความประหลาดมาก มีแต่ชิ้นเนื้อ ลอยอยู่กลางอากาศครับฝูงแร้งเหยี่ยวนกตะกลุ่ม ก็พากันโฉบขวักไขว่จิกถึงโดยแรงนะครับไอ้ก้อนเนื้อนี้เนี่ยนะมันยังร้องได้ด้วยนะอ่าในบทบรรยายบอกว่า อ่าพอโดนนกจิกเข้าแล้วเนี่ยนะครับก้อนเนื้อชิ้นเนื้อนี้ก็ร้องครวญครางด้วยความทุกข์ทรมานนะครับเปรตชนิดนี้พระองค์ก็รับรองว่าเคยเป็นคนฆ่าโค อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง นะครับอ่า วิบากกรรมนะครับเหตุปัจจัยคล้ายๆกับชนิดแรกเนาะอัฐิสังคริกเปรตนะครับชนิดนี้ ชนิดต่อมานะครับมังสปินทเปรต มีแต่ก้อนเนื้อครับคล้ายๆกันชิ้นเนื้อก้อนเนื้อนะครับก็ลอยอยู่ในเวหาเหมือนกันลอยอยู่กลางอากาศเหมือนกันนะครับก็จะมีฝูงแร้งเหยี่ยวนกตะกลุ่มเนี่ยรุมจิกถึงจิกสับนะครับอ่า เปรต ก้อนเนื้อนั้นก็ร้องครวญครางนะครับทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งอ่าเปรตชนิดนี้พระองค์ก็รับรองอีกครับว่า เคยเป็นพรานนกอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองอ่าเคยเป็นพรานนกล่านกนะครับ ลำดับต่อมาครับลำดับที่สี่ นิชวิเปรตชาย ไม่มีผิวหนังครับตัวนี้ อ่าไม่มีผิวหนังลอยไปในเวหา ฝูงแร้งเหยี่ยวนกตะกลุ่ม ก็โฉบจิกอยู่ขวักไขว่จิกถึงโดยแรงนะครับเปรตนี้ก็ร้องครวญครางทุกทรมานเหมือนเดิมนะครับ อ่าพระองค์ตรัสเอาไว้ว่า เปรตชนิดนี้เป็นคนเอ่อเคยเป็นคนฆ่าแกะอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง นะครับอ่าชนิดนี้เนาะเอาชนิดต่อมาครับแปลกๆทั้งนั้นเลยนะ ชนิดที่ห้าครับ อสิโลมเปรตชาย มีขนเป็นดาบ อ่า คิดภาพนะครับว่ามีขนเป็นดาบตามคลิปเลย ดาบของมันนั้นนะครับ พอหลุดออกจากกายมันแล้วเนี่ย ดาบก็ย้อนกลับมาแทงที่กายของมันเหมือนเดิมครับโอ้โหทรมานมากเลยนะครับอ่าและเหตุปัจจัยของการมาเป็นอสิโลมเปรตนี่มีขนเป็นดาบเนี่ยก็คือ เขาเคยเป็นคนฆ่าสุกร อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะครับเห็นไหมแต่ละตัวนี้ แปลกๆประหลาดทั้งนั้นนะครับอ่าลำดับต่อมาครับ สัตติโลมเปรตชาย ตัวนี้มีขนเป็นหอกครับอ่าดูตามภาพเลยขนปลายหอกแหลมนะครับ มันก็ลอยอยู่กลางอากาศนี่แหละหอกของมันเนี่ยก็หลุดออกจากกายแล้วก็พุ่งเสียบเข้ามาที่กายของมันเช่นเดิมนะครับเปรตนั้นก็ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนะครับ สัตติโลมเปรตนี้นะครับเคยเป็นพรานเนื้ออยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะครับเนื้อก็พวกสมันพวกกวางเนี่ยเนาะอ่าก็เคยเป็นนายพรานว่าง่ายๆนะครับลำดับต่อมาคือลำดับที่เจ็ดครับ อุสุโลมเปรตชาย อ่า มีขนเป็นลูกศรนี่ตัวนี้เป็นขนเป็นลูกศรด้วยเหมือนกันเลยครับแต่ลักษณะของดาบหอกอ่าตัวนี้เป็นขนเป็นลูกศร ลูกศรของมันก็จะหลุดลอยออกจากกายแล้วก็ กลับมาทิ่มแทงมันนะครับเปรตนี้ก็ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสร้องครวญครางกันอยู่อย่างนี้แหละนะครับ พระองค์ตรัสเอาไว้ว่าเปรตชนิดนี้เคยเป็นเพชฌฆาตอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองก็คือเคยเป็นนักฆ่านั่นเองนะครับ ลำดับที่แปดครับ สูจิโลมเปรตชาย มีขนเป็นเข็ม ลอยเป็นในเวหา เข็มเหล่านั้นของมันหลุดลอยขึ้นไปและตกลงมาที่กายของมันเองเหมือนอย่างอื่นนั่นแหละ เหมือนหอกมีหอกมีลูกศรใช่ไหมมีดาบนะครับมีเข็มอีก นะครับเข็มแหลมๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับก็ลอยออกไปแล้วก็พุ่งแทงเข้ามาที่กายนะครับก็ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเช่นกัน สัตว์นี้เคยเป็นนายสารถีอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง แสดงว่า ทุกสาขาอาชีพนะครับมีโอกาสได้มาเป็นเปรต นะถ้าคุณทำผิดศีลผิดธรรมมีมิจฉาทิฏฐิทำชั่วเลวชั่วหยาบกันเนี่ยนะครับอ่าอย่าประมาทครับอย่าประมาทเห็นไหม ทุกสาขาอาชีพมีโอกาสนายสารถีนะผู้ผิดศีลผิดธรรมก็ได้มาตายตายมาเป็นเปรตเห็นไหมครับอ่าเปรตที่ขนเป็นเข็มนะ ต่อมาครับลำดับต่อมา ลำดับที่เก้า สูจกกระโลมสูจกกระโลมเปรตชาย อ่าสูจกกระโลมเปรตนะครับมีขนเป็นเข็มเหมือนกันคล้ายกันเลย นะครับคล้ายกันเลย แต่ ไอเข็มเนี่ย มันโหดกว่าอ่าประเภทนี้มันโหดกว่ามีเข็มเหมือนกันแต่เข็มเนี่ยนะครับทะลุออกปาก อ่าเข้าไปในปากทะลุออกท้องเข้าไปในท้องทะลุออกขา ทะลุไปข้างหน้าทะลุไปข้างหลังนะครับ กรรมของเปรตชนิดนี้ไปทำกรรมอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับโดนหนักขนาดนี้เนี่ย พระองค์ตรัสเอาไว้ว่า เปรตชนิดนี้ เคยอะไรครับเคยเป็นคนพูดส่อเสียด พูดส่อเสียดก็คือพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันพูดให้คนในหมู่คณะเขาแตกแยกกันพูดให้คนในชาติเขาแตกแยกกันนี่แหละพูดให้คนแตกกันเนี่ยว่าง่ายๆนะครับจะได้มาเป็นเปรตแบบนี้ อ่า ระวังไว้ให้ดีพวกยุชาวบ้านเขาแตกกันเนี่ยนะครับจะได้มาเกิดเป็นสูจกกะโลมเปรตนะ ลำดับต่อมา ลำดับที่สิบครับ กุมพันธเปรตชาย อันนี้ แม่เป็นลักษณะที่น่าทึ่งทีเดียวนะครับอ่าก็คือมีลักษณะของอะไรครับ มีอันทะโตเท่าหม้อดูตามคลิปเลยนะอ่ามีอันทะโตเท่าหม้อ นะครับลอยอยู่กลางอากาศ แล้วก็จะมีนกเหยี่ยวอีแร้งนะครับคอยลุมจิกถึงนะอันทะโตเนี่ยเวลาเดินตามพื้นนะครับก็จะเอาอันทะนี่พาดบ่าเดินไป เวลาเหนื่อยก็จะเอาอันทะที่โตเท่าหม้อเนี่ยนั่งเป็นเก้าอี้นั่ง นะครับอุทรมานนะ เออนะครับไข่ใหญ่ขนาดนั้นก็เดินอันทะใหญ่ขนาดนั้นก็เดินไปตาม ทางลอยไปด้วยนะครับโอหนักไข่จัดเลยนะครับอ่าเหตุของการมาเป็นอย่างนี้เป็นเปรตแบบนี้คืออะไรครับ ผู้พิพากษา นะครับผู้พิพากษาทนายว่าความผิดให้เป็นถูกว่าถูกให้เป็นผิดเนี่ยพูดง่ายๆว่าตัดสินทำคดีไม่เป็นธรรมเนี่ยระวังไว้นะครับอ่าระวังไปเป็น ผู้ที่มีอันทะโตเท่าหม้อนะครับถ้าทางโลกเนี่ยเป็น มะเร็งรัง รังไข่นะ <laughs> อ๋อไม่ใช่รังไข่สินะมะเร็งอันทะได้นะครับเห็นไหมไม่แน่นะกรรมหนักนะครับอ่าอย่าไปตัดสินเราต้องซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับอ่ะ ลำดับต่อมานะครับ ลำดับที่สิบเอ็ดครับ คูดนิมุขเปรตชาย ผู้จมอยู่ในหลุมคูดท่วมศีรษะ นะครับ ก็คือเปรตชนิดนี้เนี่ย เป็นพวกที่ ผิดศีลข้อสาม นะครับผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับก็ได้มาตกเป็นเปรตเนี่ย ก็นอนจมอยู่ในหลุมคูดนี่แหละนะครับอ่ามีอุจจาระนี่แหละเป็นอาหารนะครับอ่าใครผิดศีลข้อสามก็ระวังเอาไว้นะครับลำดับต่อมานะครับ คูดขาที่เปรตชาย นะครับ ตัวนี้หนักกว่าตัวเมื่อกี้นะครับตกอยู่ในหลุมคูดท่วมศีรษะเหมือนกันครับแต่กอบคูดกินโอ้โหนะขมคอเลยนะกอบคูดกินอยู่นะด้วยความอร่อยอร่อยมั้ง <laughs> นะครับอ่าสัตว์นี้นี่เคยเป็นพราหมณ์ครับผู้ชั่วช้า อยู่ในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในยุคพระสัมอ่า พระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะครับ เคยทำอะไรพระองค์บอกว่าพราหมณ์ผู้นี้เคยทำชั่วเลวครับ ก็คือ ให้สั่งคนเนี่ยไป นิมนต์ภิกษุรูปอื่นมาฉันอาหารแต่ตัวเองเนี่ยนะครับ เอาสิ่งโสโครกสิ่งสกปรกนะครับเทลงไปในรางนะครับในรางอาหารในอาหารเนี่ยให้ให้มันเปื้อนให้มันสกปรกนะครับแล้วก็บอกว่าท่านพวกท่านมากินสินะครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรถึงทำอย่างนั้นนะครับแต่ด้วยเหตุปัจจัยที่เขาได้ทำอย่างนี้เนี่ยพระองค์บอกว่า พราหมณ์ผู้นี้นี่ก่อนจะมาเป็นเปรตอย่างนี้ตกนรกก่อน ตกนรกโอ้โหหลายร้อยปีแสนปีพันปีนะครับพอสิ้นเวรสิ้นกรรมจากนรกก็ยังได้มาเป็นเปรตนะครับมาอยู่ในหลุมคูดท่วมศีรษะแล้วก็คอยกินคูดไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมนะครับพูดแล้วก็น่าสะอิดสะเอียนทีเดียวนะครับอ่า ลำดับต่อมา ลำดับที่สิบสามครับ นิชวิตถีเปรตหญิง อ่าเป็นยังไงครับเนี่ย ไม่มีผิวหนังครับอ่าดูตามคลิปเลยครับ ลอยอยู่กลางอากาศ แรงเหยี่ยวนกตะกลุ่มก็รุมจิกถึงอย่างโอ้โหนะน่าสยดสยองนะครับไม่มีผิวหนังด้วยนะครับ เปรตนี้ก็ร้องครวญครางด้วยความทุกข์ทรมานนะครับพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าเปรตหญิงนั้น เคยเป็นหญิงประพฤตินอกใจสามีครับก็คือผิดศีลข้อสาม นะอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองเห็นไหมอ่าผิดศีลข้อสามนอกจากตกนรกแล้วเนี่ย ยังมีโอกาสมาเป็นเปรตอีกนะครับฉะนั้นแล้วรักษาศีลกันให้ดีนะ อ่า ข้อต่อมาครับลำดับที่สิบสี่ มังคุลิตถีเปรตหญิงครับ มีรูปร่างน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นครับลอยไปในอากาศ อ่า ฝูงแรงเหยี่ยวเหมือนเดิมครับจิบลุมจิกถึงจิกสับโดยแรงนะครับเปรตหญิงนั้น เคยเป็นแม่มดหมอผีหมอดูหมอเดาทรงเจ้าเข้าผีเนี่ยนะครับอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะอ่ากลุ่มเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงนะถ้าไม่เลิกอาชีพเหล่านี้เนี่ย นะครับอ่ามีโอกาสนะ <laughs> มีโอกาสนะลำดับต่อมา ลำดับที่สิบห้านะครับ โอกิลินีเปรตหญิง อ่า มีร่างกายถูกไฟลวก มีหยาดเหงื่อไหลหยดมีถ่านเพลิงโปรยลงลอยกลางอากาศครับ เปรตหญิงเนี้ยทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเพราะไฟลวกไฟเผาอยู่ตลอดเวลานะพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าเปรตตนนี้ เคยเป็นอัครมเหสีนะครับของพระเจ้ากาลิงคะ นะนางเป็นคนขี้หึงมาก นะได้เอากระทะเต็มด้วยถ่านเพลิงสีแดงเนี่ยนะครับ คลอกสตรีร่วมพระสวามีของตน โอ้โหโหดมากเลยนะเออกรรมหนักก็มาเป็นเปรตอย่างนี้ ลำดับต่อมาครับลำดับที่สิบหก อสีสกะพันธเปรต มีแต่ศีรษะครับ อ่ามีแต่ศีรษะลอยไปในอากาศ นะตาและปากของมันก็อยู่บนอกนะครับไอ้ฝูงแร้งเหยี่ยวนกตะกุมกดลุมจิกถึงนะครับเปรตนั้นก็ร้องกวนครางด้วยความทุกข์ทรมาน นะครับ อ่าพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าเปรตตนนี้ เคยเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจร ชื่อมีชื่อด้วยนะครับทามาริกะ อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เองนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับไม่เว้น <laughs> นะครับไม่เว้นการมาเป็นเปรตเนี่ย ลำดับต่อมาครับลำดับที่สิบเจ็ด ที่สิบแปดที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับกลุ่มนี้ตั้งแต่ลำดับที่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกัน อ่าตัวกรรมคล้ายๆกันนะครับก็คือ ภิกษุเปรต ภิกษุณีเปรต สิกขมนาเปรตสิกขมนาเปรตก็คืออ่าหญิงผู้ที่จะเตรียมตัวเป็นผ้าขาวเนี่ยครับถือศีลก่อนที่จะเข้าบวชเป็นภิกษุณีนะครับแล้วก็สามเณรเปรต สามเณรีเปรตนะครับอ่าสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็คือเป็นภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีเปรต ผู้ชั่วช้าลามกอยู่ในยุคพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดดูครับผ่านมากี่กัปแล้วเนี่ย นะยังติดอยู่เป็นเปรตอยู่เลย นะเหล่าเปรตเหล่านี้ทรมานมากเลยนะครับก็คือลอยอยู่กลางอากาศ แต่ก็จะมีอะไรครับไฟครับ ไฟไหม้จะสบงจีวรไหม้ร่างกายไหม้บาดประคตเอวของเปรตเหล่านี้เนี่ยร้องโหยหวนครวญครางนะครับ ตลอดการชดใช้กรรมเนี่ยเราโดนไฟลวก เราโดนไฟไหม้ นะเราปวดแสบปวดร้อนพอแล้วนะอ่านี่อยู่กันเป็นกัปอยู่กันเป็นพันปีแสนปีนะครับอ่าเห็นไหมนี่คือเปรตทั้ง ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะครับยี่สิบเอ็ด ลักษณะ ที่พระผู้มีพระภาคทรงรับรองจากการเห็นร่วมกันนะของพระมหาโมคคัลลานะ พระองค์ก็รับรอง แล้วพระองค์ก็จำแนกว่าเปรตชนิดนี้ทำกรรมสิ่งใดมาถึงได้มาเป็นเปรต นะครับอาพอฟังแล้ว เกิดหิริโอตปะ เกิดความเกรงกลัวละอายต่อบาปกันหรือไม่ นะครับ ไม่ว่าจะโลกนี้โลกหน้า นะครับ การลงทัน โทษฐาน การทำชั่วหยาบเนี่ยนะครับ มันก็มีอยู่ทุกที่เนาะแม้แต่โลกปัจจุบันของเราเนี่ยก็ใครทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็มีการลงโทษใช่ไหมติดคุกติดตารางนะโทษประหงประหารกันบ้าง นะครับอ่าในสังสารวัฏนี้ สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็น หรือปรากฏให้เราเห็นมาก่อนเนี่ย นะครับท่านจะเชื่อหรือไม่ ในคำของพระศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธะนี้ ก็สุดแท้แต่การใช้วิจารณญาณของทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นความรู้อ่าก็ได้ทั้งอรรถรสนะครับทั้ง อ่าได้ฟังเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเปรตเนาะอ่าในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ฟังจนจบคลิปจนจบคลิปนะครับติดขัดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นคลิปแรกของผู้จัดนะครับของเจริญสติในการมาเล่าเรื่องแบบนี้ก็หวังว่าจะ สนุกสนานร่าเริงในธรรมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ